ที่นะเกือบเกือบโล สวัสดีค่ะ วันนี้กาแกงส้มละลาวนะคะ คนใต้คาดแกงส้มไม่ได้ วันนี้กาอีแกงส้มปลายาลาก้าหรือว่าคนภาคอื่นก็อาจจะเรียกว่าปลาโอนะคะ วันนี้แกงส้มใช้ ลูกไอ้นี่ค่ะลูก อ่าลูกเขาคันนะ เดี๋ยวให้แล่ นี่ทุกคนนี่ลูกเขาคันแบบนี้นะคะ จริงๆอ่ะเคยมีคลิปอยู่หลายคลิปนะแกงส้มลูกเขาคันเนี่ยแกงส้มกับปลาขี้ตังนะคะแล้วก็แกงปลาโป้งก็ย่างนะ นี่เดี๋ยว อ่าเราต้องไปเด็ดคั่วเขาออกแล้วค่ะล้างทำความสะอาดนะคะถึงก็มาทิมเครื่องกันก่อนค่ะ เครื่องแกงส้มใต้ก็ไม่ได้มากนะคะ ก็มี เอ่ออันนี้ที่ใส่ไปคือเกลือ แกงฮิตเดียวนะวันนี้นะถ้วยเดียวนะคะ ขี้มินค่ะขี้มินก็ใส่สองสามแหงพอแล้วก็ อันนี้ลีปลีวันนี้ใส่ลีปลีซอสนะคะเนี่ยเดี๋ยวเราจะทิมขี้มินกับเกลือก่อนนะคะ อันนี้ทิมเกลือ อ่ากับขี้มินแล้วก็หัวหอมหัวเทียมนะคะซึ่งเราก็ใช้ลีปลีค่ะ ถ้าใส่ไปพร้อมกันนี้คือว่ามันเนียนช้านะคะ ก็เลยแยกใส่ ใส่แล้วเดี๋ยวทิมให้เนียนก็ใส่เคยเคยก็ใส่ อ่าเท่ากับปริมาณเครื่องแกงที่เราทิมเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่สูตรของแต่ละบ้านกันนะคะ มือเศร้าตายนี้ส่วนมากจะเลื้องไปค่ะ เพราะว่าทกขี้มิน หลงอันนี้มันหลงองุ่นเลยนะ <laughs> นี่อะไรอยู่น่ากิน หวานเลย เปรี้ยวขี้แตกขี้แตนเลยจ้ะหลงองุ่นนี่ อย่างนี้พอดิ ยังไงอื่นได้แล้วตอดปลาส้มมั่งผัดเผ็ดกุ้งกับลูกต่อกัน อันนี้ยังไว้แกงส้มกับ ปลาพงกัน เสิร์ฟปลาพงมากัน นี่อะไรแกงส้มกับปลาขี้ตังนะชาติ ปลาซ้ำลีก็ร้อยค่ะแกงส้มข้าวคันเนี่ยแกงกับปลาซ้ำลีก็ร้อย แกงคั่วก็ได้นะคะแกงคั่วใส่ปลาย่างก็ร้อยเหมือนกันค่ะ ปลาย่างแล้วมาแกงกะทิกับลูกอันนี้นะอร่อยมากเลยนะคะ แต่ว่าภาคอื่นไม่มั่นใจนะ น่าว่าจะหาอยากสักนิดภาคอื่นนะลูกไอ้นี่ อันนี้ลูกเขาคัน เราต้มสักแป๊บนึงนะคะ จริงๆงั้นเขาต้องออกมาโคลกในครกกันนะแต่ว่าอันนี้ ไม่โคลกนะคะ อันนี้แกงสามส้มนี่ค่ะแกงเข้ากันกันแล้วก็ อ่าลูกหมองเบาเหลืออยู่นิดนึงก็เลยใช้ไปกันนะคะ อ่าเข้ากันนี้ค่อยออกมาโคลกก็ได้นะ นี่มีคลิปก่อนหน้านี้ที่ว่าทำแกงส้มลูกเขาคันนี้นะแกงกับลูกแย้งขี้ไก่นะคะ อืมให้เดือด ให้เดือดจัดๆเดี๋ยวค่อยเอาปลาใส่ลงไปนะคะ มองเบา ว่างเนียนเม็ดแล้วนะแต่ว่านี่ อ่าข้าวจ่องฟีดไว้ ปลาลงเลยนะคะ แค่นิดเดียวนะแค่ถ้วยเดียวนะคะ ปลาโอนี่ซื้อมาหรอกว่าเจ้าตัวนี้ไม่ถึงโลจริงอะเกือบเกือบโล เนี่ยปลาโอนี่ละย่างย่างแล้วก็แกงเทกับลูกเขาคันนี้ก็ร้อยนะคะย่างก่อนเลยแกง แกงคั่วนะ อันนี้ก็ปรุงรสได้เลยนะคะ น้ำปลาสักนิดพอ เครื่องแกงนี้ถ้าว่าเราอยากให้เขาสีเหลืองนะเราใส่ดีปลีเหลืองนะคะ ใส่ดีปลีเหลืองผสมกับดีปลีเขียวนะคะ อ่าเขาจะไปออกส้มนะเขาจะออกเหลือง ใส่คีมินในถึงฮิตนะคะคีมินบานนะ คีมินบานนี่หัวเขาจะเอียดเอียดหัวเขาจะไม่ใหญ่นะคะ เนี่ยเดี๋ยวเดือดสักแป๊บนึงก็โอเคแล้วค่ะ ปลาโอนะตัวเขาใหญ่ก็แบ่งมาทอดนะคะทอดน้ำปลาเดี๋ยวอีกินเนาะกับแกงส้มเนี่ยแหละค่ะ น้ำส้มเน่าตะกี้นะคะ แกงซ้ำส้ม ดีแต่ไม่แกงเส้ส้มนะวันนี้น้ำจริงใส่ส้มแค่กัน